ต้องรออีกนานเท่าไร ก็จะขอรักเธอ ใจดวงนี้ภักดีเสมอไม่มีเสื่อมคลาย คงอยู่จนชั่วนิรันดร์ไม่อาจเปลี่ยนแปรผันไป มีเพียงเธอผู้เดียวข้างในหัวใจ รักไม่มีวันสาบสูญ
นี่ฮะทั้งเสียงทั้งหน้าทั้ง inner นี่เขามาเต็มนะเป๊ะด้วยเสียงก็เป๊ะหน้าก็เป๊ะนะครับทั้งร้องสดกับวงออเคสตราอย่างที่ฟังอยู่นี้หรือว่าจริงๆจะเป็นเวอร์ชั่นแบบเพลงประกอบซีรีส์นะครับกับเพลงรักสาบสูญเพลงนี้ที่ฟังอยู่เป็นน้ำเสียงขององศาธีธัชนะฮะพระเอกซีรีส์วายน้องใหม่แกะกล่องในการดูแลของนี่นักปั้นมือทองพี่เอศุภชัยครับในซีรีส์ที่ใช้ชื่อเดียวกันก็คือรักสาบสูญนะครับที่ตัวน้ององศาเนี่ยประกบคู่กับอูกิติพลฮะ แถมเพลงนี้ยังเป็นโอกาสพิเศษขององศาด้วยเพราะว่าได้ฝีมือของนักแต่งเพลงมือทองอย่างคุณรัฐวิทย์อนันต์พรสิริครับคนนี้หลายคนน่าจะคุ้นเคยฝีมือกันดีเพราะว่าฝากผลงานเพลงเอาไว้ทั้งเพลงณหน้าทองของพี่โจอี้ภูวศิษฐ์แล้วก็เพลงว่าวอันนี้ชอบมากของมินตราอินทิราด้วยครับ เห็น inner กับน้ำเสียงได้ขนาดนี้ก็ไม่เพราะแค่เรื่องของตัวเพลงนะฮะแต่เป็นเรื่องราวในเนื้อเพลงเนี่ยเป็นสิ่งที่แทนใจตัวละครที่องศาเล่นด้วยเพราะว่าเจ้าตัวเป็นสายร้องเพลงครับเรื่องการร้องก็เลยไม่ต้องห่วงแต่ถ้าย้อนไปหน่อยเมื่อประมาณ5ปีก่อนเนี่ยเคยประกวดกับเวที The Voice Kids มาแล้วด้วยครับเรื่องเพลงก็เลยชิลมากตอนนั้นถ้าใครจำได้อยู่ทีมของโค้ชว่านธนกฤษนะครับกับการตามฝันเป็นนักร้องด้วย ตอนนี้ก็เรียกว่าฝันมาไกลกว่าเดิมอีกขั้นนะครับกับการได้มีผลงานการแสดงเรื่องแรกหลังจากลุยสายนี้มาตลอดตั้งแต่เริ่มประกวดมาจนถึงงานเดินแบบนะครับแล้วก็ศึกษาต่อในสาขานิเทศศาสตร์ที่เจ้าตัวบอกเลยว่าในแง่ของการเรียนแล้วก็การทำงานจริงเนี่ยมีอะไรให้ปรับจูนอยู่เหมือนกันฮะ
อย่างผมเรียนนิเทศใช่ไหมครับมันก็จะเห็นการทำงานของกองเคยทำงานอะไรอย่างเงี้ยมาบ้างใช่แต่ว่าแบบไม่เคยมาอยู่ในแบบenvironment ของกองใหญ่แบบนี้จริงๆที่ทำงานจริงๆมันก็ทั้งตื่นเต้นแล้วก็สนุก
องศาเรียนนิเทศสาขาอะไร
สื่อสารการแสดงครับแต่ว่าเพิ่งปี 2 ใช่
การแสดงโดยตรงเลยเหรอ ของที่ไหนเนี่ย
จุฬาครับ
มันได้เอาสิ่งที่เรียนมาปรับใช้ไหม
ได้นะครับ
ยังไงบ้างฮะ
ในแง่ของการแสดงละกันผมเคยแบบมีโอกาสแสดงละครเวทีเล็กๆอะไรเงี้ย
อืม
มันก็มีการเวิร์กช็อปมีการ ฝึกการเข้าถึงตัวละครมีแบบฝึกอะไรที่มันรู้สึกว่าเอามาใช้ได้กับการเป็นตัวละครเนี่ยยิ่งมาแฟนตาซีเนาะ
อืม
มันต้องอาศัยการอยู่กับตัวเองมากพอสมควรก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันได้นำความรู้ที่เรียนมาใช้